สวัสดีครับพี่เป็นเอก อ่าวันนี้นะครับผมจะมานะฮะอัปอัปเดตเว็บไซต์ให้นะครับผมก็คือเรื่องของ Youtube นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมทำระบบเพิ่มให้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าหน้าแรกของเราจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับอ่าหลังจากที่ล็อกอินเข้ามานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เรานะครับ ผมจะเพิ่มตรงนี้ให้นะครับ เห็นไหมครับ YouTube Link ตรงนี้นะครับอ่ามีเพิ่ม field ตรงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะทดสอบดูก่อนนะครับ ว่าเพิ่มเข้าไปเนี่ย จะทำยังไงนะครับ สมมุติเราจะเพิ่มสินทรัพย์ใหม่นะครับ ให้เรากด add เข้าไปนะฮะตามเดิมเลยนะฮะ เพิ่มเข้าไปเลยนะอะไรก็ว่าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ปกติเลยนะฮะลืมหรือลืมสงสัยลืมหรือยังหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ ทีนี้อ่ะ YouTube Link เราจะเอามาจากไหนนะครับอ่านะครับผมจะมาจากนี้นะครับ สมมติเราจะเอาตรงนี้นะครับ ให้พี่คลิกที่วิดีโอนั้นๆนะครับ ที่จะเอาที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นะครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมกดแชร์นะครับผม มันจะได้ลิงก์ตรงนี้เห็นไหมให้คัดลอกตรงนี้นะครับ กดเลยคัดลอกตรงนี้มานะครับ กดตรงนี้ก็ได้มันจะคัดลอกให้เราแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปวางเลยนะครับ คลิกขวานะครับ วางลงไปนะครับมันจะได้โค้ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดอื่นเหมือนปกติเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ อยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ พร้อมขายกดนะฮะทดสอบวิดีโอแล้วกันดูนะทดสอบวิดีโอนี่เป็นเนื้อหานะใส่ใส่ได้ปกติเลยนะครับ กดอัปเดตปั๊บลงไปเลยนะครับ จะขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้วิธีการคือต้องใส่รูปหนึ่งอันก่อน ก็มาคลิกที่ตรงรูปภาพนะครับ Choose File ผมจะเลือกรูปนี้แล้วกันนะกดอัปเดต ภาพก็จะไหลลงมาแล้วนะครับ ไปที่รายการสินทรัพย์ซินะครับ ก็คลิกดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมวิดีโอขึ้นแล้วนะครับ วิดีโอใครวิดีโอมัน ถ้าสมมติเราไปดูสินทรัพย์อื่นที่ยังไม่มีวิดีโอล่ะนะครับ เห็นไหมผมจะมาโชว์ตรงนี้สองอันล่าสุดแล้วกันมันจะได้ไม่รกนะครับ สมมติเราไปดูอันนี้ที่ยังไม่ใส่นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรนะครับอันไหนที่มีที่ใส่วิดีโอแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นวิดีโอให้เรานะครับหรือว่าสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือจะไปคลิกดูบน YouTube ก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะพาไปจะลิงก์กันนะครับ สมมติตรงนี้ที่เราใส่ ก็จะมีวิดีโอเห็นไหมครับอ่าผมจะลองใส่อีกอันหนึ่ง อ่าผมลองแก้ไขแล้วกัน สมมติผมลองแก้ไขดูปิดไปก่อน แก้ไข สมมติผมไม่เอาวิดีโอละสมมติผมไม่เอาวิดีโอนี้ ผมคัดไปก่อนแล้วกัน คัดไปก่อน ผมไม่เอาแล้วนะครับ สมมติผมจะลบวิดีโอทิ้ง กดอัปเดตปั๊บไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น วิดีโอจะหายไปแล้วเห็นไหมครับเนื้อหาทดสอบวิดีโอยังอยู่ นะครับ ก็คือเราสามารถเพิ่มแล้วก็ แก้ไขได้นั่นเองนะฮะแก้ไขอีกทีหนึ่ง ก็ลิงก์เดิมนะไปใส่ปั๊บใส่มาเลยกดอัปเดตนั่นเองนะครับปึ้ง ผมจะเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกันนะเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ บี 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 แล้วกัน เลือกประเภทขาย ที่ดินแล้วกันนะครับ เนื้อที่ก็ว่าไปนะใส่อะไรลงไปก็ได้ ไปเอาวิดีโอมาสักอันนึงนะครับสมมติไม่เอานี้ กลับไปเอาที่ที่สักอันนึง เอาอันนี้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมเลยเมื่อเราได้วิดีโอนี้กลับขึ้นมาอาจจะหยุดอาจจะหยุดไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะฮะ ต้องเอาลิงก์ตรงนี้เท่านั้นนะครับกดคัดลอกนะครับได้ลิงก์มาแล้วนะครับ เอาไปวางนะคลิกขวาวางลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่ข้อมูลลงไป เหมือนเดิม กดอัปเดตปั้งนะครับ เหมือนเดิมฮะเลือกรูปใหม่รูปเลือกเลือกรูปนะครับ สักรูปหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลงเหลงนะครับรูป ที่จริงใส่ได้หลายรูปนะครับ ก็จะไหลลงมา เป็น บี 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 แล้วนะครับไปดูซิมาไหม เห็นไหมครับก็จะมาแล้วนะฮะวิดีโอที่เราใส่นะครับ แล้วก็ไปดูหน้าแรกครับผมจะโชว์สองรายการล่าสุดนะฮะวิดีโอนะครับรายการไหนที่ อัปเดตล่าสุดเนี่ยมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ถ้าว่าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยลูกค้าดูข้างในเนี่ยก็จะมีวิดีโอทุกๆอันเลยนะครับ นะครับ ลองดูนะครับพี่ถ้าสมมติสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะผมจะลบออกไปแล้วกันนะถ้าสมมติผมลบออกไปเนี่ยวิดีโอก็จะหายไปผมก็ลบออกไป กดลบไปเลยปึ้ง ไปเลยนะครับ หน้าแรกของเราก็จะหายไปแล้วนะครับพี่อ่านะครับก็จะเป็นปกติแล้วนะครับอัปเดตบ่อยๆครับผมแล้วก็แชร์บ่อยๆนะครับ เว็บไซต์ของเราก็จะขึ้นนะครับอันดับที่ดีนะครับผม อันนี้อาจจะเป็นเว็บสมัยเดิมอยู่นะครับ แต่ข้อมูลมันก็แน่นดีอยู่แล้วนะฮะเหลือที่เหลือแค่แชร์บ่อยๆแล้วให้คนเข้ามาดูนะครับ โอเคครับพี่